สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเรา มาเที่ยวกันต่อนะครับที่หัวหินเนาะ วันนี้นะครับเราทานข้าวเช้าเสร็จที่โรงแรมนะครับเราก็ออกมาที่ วัดถ้ำเขาเต่านะครับ อยู่ใกล้ๆกับโรงแรมเบสเวสเทิร์นหัวหินเนี่ยแหละ เราพาเด็กๆพายายมาไหว้พระนะครับ ที่วัดถ้ำเขาเต่าเนาะ เดี๋ยวเราเดินตามเด็กๆไปนะครับ เด็กๆน่าจะเดินไปที่ถ้ำละ ให้ดูบรรยากาศนะครับ ที่ วัดถ้ำเขาเต่านะมันอยู่บนเขาเรียกอะไรอยู่บนเขานะครับ อยู่บน เขาไม่ได้ใหญ่มากตรงข้างๆกับอ่างเก็บน้ำเขาเต่านะครับ แล้วก็อยู่ติดริมทะเลนะครับ บรรยากาศดีฮะ ตรงนี้ก็จะมีคลองนะครับ มีคลองที่ทะลุเข้ามาจากทะเลนะครับ เข้ามาที่ ตัวแผ่นดินนะครับข้างๆวัด เดี๋ยวเราพาเดินไปดูกันนะครับไป ลมค่อนข้างแรงมากนะครับ ตรงนี้ อยู่ติดริมทะเลนะครับ ติดทางเข้า เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าห้วยไม่แน่ใจว่าเรียกว่าห้วยหรือเรียกว่าแม่น้ำปากแม่น้ำเดือ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งนะครับ บอกว่าให้ถอดรองเท้าแล้วถือเข้าไปอ่ะ เดี๋ยวผมก็ถอดรองเท้าถือเดินเข้าไปเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำนะครับ เป็นถ้ำที่เขาเรียกว่าวัดถ้ำเขาเต่า ตอนนี้นะครับผมเข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ ไหว้พระกราบพระนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ โซนด้านหลังของตัววัดนะครับ ตรงนี้ ด้านหลังของตัววัดก็จะติดกับทะเลเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะ มีคลื่นซัดตลอดนะครับ ลมค่อนข้างแรงวันนี้ แต่ดีหน่อยคือวันนี้มันไม่แดดนะครับ มันไม่ค่อยมีแดดเนาะ เราก็เดินเข้ามา แต่ตอนนี้เด็กๆเข้าไปดูตลาดนะครับ ตลาดตรงหน้าวัด ไม่ให้เดินเข้ามาด้วยนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ลมเย็นดี ลมแรง ไม่แน่ใจว่า ตรงนี้หรือเปล่าครับที่เขาเรียกว่าวัดถ้ำเขาเต่า เพราะมีรูปปั้นเต่ายักษ์อยู่นะครับ ตรงข้างหลังวัดเองนะครับ บรรยากาศก็ดีมากนะครับ วันนี้ไม่แดดด้วย ลมเย็นดีนะครับ อยู่ข้างบน จะแง่งผาก็จะมีเป็นเหมือนกับเป็น ศาลาเล็กๆนะครับ แล้วก็มีรูปปั้น มีสิ่งก่อสร้างนะครับ โอ้โห น้ำซัดขึ้นมาถึงข้างบนเลยนะครับเนี่ย ดูตรงจุดนี้นะครับ ระดับน้ำกับตรงทางเดินนะครับ สูงน่าจะประมาณเกือบ5 เมตรนะ น้ำซัดเข้ามานะครับคลื่นเนี่ยกระเด็นขึ้นมาถึงตรงทางเดินเลยครับเมื่อกี้ เห็นไหมครับ เมื่อกี้เดินไปในน้ำซัดขึ้นมานี่ตกใจเลยนะฮะ เพราะเดี๋ยวกลัวกล้องเปียกน้ำเนาะ ไม่คิดว่ามันจะซัดขึ้นมาถึงข้างบนนะฮะ บรรยากาศก็ดีครับเย็นดี วันนี้นะครับเป็นวันศุกร์ที่ 24 นะครับ แต่จริงๆวันนี้ไม่ใช่วันหยุดนะ คนก็จะไม่ค่อยเยอะนะครับ คนค่อนข้างน้อย แล้วรูปแบบของวัดนะครับ วัดเขาเต่าเนี่ยวัดถ้ำเขาเต่าเนี่ยจะเหมือน เป็นวัดไทยผสมจีนนิดนึงนะเพราะผมเห็นมี รูปปั้นหรือมี สิ่งก่อสร้าง คล้ายๆ สัญลักษณ์ของจีนนิดหน่อยเพราะว่ามีตัวหนังสือจีนแล้วก็ มีสัญลักษณ์คล้ายๆกับหยินหยางหรืออะไรสักอย่างนะครับที่เกี่ยวกับจีนหน่อยนะฮะ แล้วก็จะมี รูปปั้นของท้าวเวสสุวรรณนะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็น พื้นที่ของชาวบ้านนะครับ น่าจะเป็นที่จอดเรือที่ บัง คลื่นบังลมนะครับสำหรับที่เอาไว้จอดเรือของชาวบ้านชาวประมงพื้นบ้านนะครับ ที่เขาอยู่ใกล้ๆกับวัดนี้เนาะเขาก็จะทำเป็นที่แนวกันคลื่นไว้นะครับ บรรยากาศก็ดีแบบนะครับ ในมุมไกลๆเราจะเห็น วิวของ เขาตะเกียบนะครับเขาตะเกียบหัวหินนะ ซึ่งโรงแรมที่เราอยู่ก็อยู่ระหว่างเขาตะเกียบกับ วัดถ้ำเขาเต่าเนี่ยฮะอยู่ข้างหน้าเนี่ยที่เรา ตอนนี้เรากำลังเดิน กลับออกไปนะครับผมกำลังเดินกลับออกไปแล้ว เดี๋ยวเด็กๆรอนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ท่องเที่ยว จุดหนึ่งนะครับที่ ไม่ได้ไกลมากนะครับ คนก็จะมาเที่ยวกันมาไหว้พระกันนะครับ บรรยากาศก็ดีครับวิวก็ดี นะครับ แล้วก็จะอยู่ตรงจุด ท้ายๆของหัวหินที่จะเข้าปราณบุรีนะครับตรงนี้ บรรยากาศดีมากครับลมเย็น เย็นมาก วันนี้ ไม่ร้อนเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปากอ่าวเนาะ ก็จะเห็นนะครับตรงนี้น่าจะเป็นเข้าไปในส่วนของ หมู่บ้านของชาวบ้านประมงพื้นบ้านแถวนี้นะครับ เราก็จะเห็นนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนจัดแสดง รูปปั้นของหลวงปู่ทวดนะครับก็จะมีลายอริยบท อย่างที่บอกนะครับตรงคลองตรงนี้ ก็จะมีเป็นพื้นที่ ของชาวบ้านนะของชุมชน ที่เขาทำ ประมงนะครับ เขาน่าจะออกประมงกลางคืนหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะเห็นเป็นเรือที่แบบมีหลอดไฟนะครับคล้ายๆกับพวกเรือไดหมึกนะครับ ที่เขาไปส่องหมึก ที่แบบกลางทะเลหรือแบบในอ่าวไทยนะฮะที่เป็นไฟสีเขียวๆที่เราเคยเห็นกันเนาะ เขาก็จะเรือมาจอดตอนกลางวันครับตอนน้ำลง น้องลินได้อะไรพ่อจ๋าดูสิ น้องไม่ล่าก่อนน้องลินได้อะไร น้องไม่ล่าได้อะไรไหนพ่อจ๋าดูสิ เหรอไหนของน้องลินน่ะ ได้ประกาศเหรอคะเอามาจ๋าดูสิ ยกก็มาจ๋าดูอ่ะ